การที่ได้รับรู้เรียนรู้เรื่องราวของธรรมะสองภาคก็ถือว่าเป็นการฝึกจิตบริหารจิตขัดเกลาจิตอย่างหนึ่งนะคะเราจะทำให้เกิดปัญญาค่ะขออนุญาตยืมชื่อเจ้าพ่อ Workpoint มาหน่อยนะคะเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจค่ะอุปมาอุปไมยแบบนี้ว่าถ้าคุณปัญญานิรันดร์กุลมาเยี่ยมมาหาเรารับรองความร่ำรวยก็จะมาเยือนสิคะเพราะอะไรคะ เจนจิเปรียบเทียบว่าคุณปัญญาร่ำรวยมหาศาลแถมยังมีความฉลาดล้ำลึกได้ข่าวว่าหุ้นก็เยอะด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดเรามีสติแปลว่าความระลึกได้มันก็ส่งผลไปถึงจิตของเราค่ะทำให้จิตสงบสะอาดสว่างอารมณ์ก็จะอยู่ในระดับคงที่ไม่วิดวิวปรี๊ดแตก และถ้าเกิดคุณอยากมีราศีที่ดีในที่นี้เนี่ยเจนจิรวมทุกๆอย่างเลยนะคะเช่นมีอาชีพการงานที่ดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มีหน้าตาที่ผุดผ่องคู่ครองความรักก็โอ้คุยกันง่ายเข้าใจกันดี มันฝึกปรับอารมณ์ให้ดีอยู่เป็นนิจสิคะคิดอะไรก็จะโล่งโปร่งใสประสบแต่ความสำเร็จความเจริญค่ะรับรองเจอแต่เรื่องราวดีๆมีกัลยาณมิตรที่ดีๆค่ะเราจะไม่มีปาปมิตรไม่พบเจอปาปมิตรเลยค่ะปาปมิตรในที่นี้หมายถึงมิตรเทียมค่ะและถ้าเกิดเราเจอเรื่องราวที่ไม่ดีเราก็จะมีสติปัญญาไปแก้ไขปัญหานั้นๆได้อย่างถูกต้อง แล้วปัญหานั้นก็จะแก้สลายหายไปโดยที่แบบบางครั้งเราก็คาดไม่ถึงว่าอ้าวปัญหานี้มันหายไปได้ยังไงเพราะเราใช้ปัญญาใช้สตินะคะหน้าตาก็จะผุดพองแบบไม่ต้องใช้เครื่องสำอางใดๆเลยล่ะค่ะ เพราะเครื่องสำอางที่ใช้แล้วงามที่สุดไม่ใช่เป็นเพราะมาจากประเทศที่เขาว่า บัวหิมะดีหรือหอยทากนั้นดี หรือสารสกัดตรงนั้นดีประเทศนั้นดีไม่เลยนะคะอยากจะบอกว่า มันมาจากเครื่องสำอางที่ออกจากราศีของตัวเราที่ผสมภพและผสมชาติไม่ว่าจะกี่ชาติกี่ชาติแล้วมาสู่ชาติปัจจุบันที่เราสะสมบุญมาตลอดก็จะออกเป็นราศีไงล่ะคะที่สำคัญการสะสมบุญในชาตินี้จะเป็นหลักใหญ่หน่อยนะคะส่วนชาติที่ผ่านๆมา ก็เป็นลักษณะการผสมผสานกันไปค่ะดังนั้นชาติปัจจุบันจึงเป็นตัวหลักที่จะทำให้เรามีราศีมากหรือราศีน้อยค่ะเคล็ดลับส่วนผสมที่เจนจิอยากจะนำมาฝากในเครื่องสำอางนะคะ แอบกระซิบอย่าไปบอกใครนะคะ อย่าไปบอกใครดังๆเลยนะคะนี่เจนจิแอบกระซิบดังๆเลยนะเจนจิใช้ครีมบำรุงผิวยี่ห้อปล่อยวางค่ะแล้วใช้ครีมรองพื้นยี่ห้อลดอัตราตัวตนค่ะรวมไปถึงเมคอัพค่ะโดยยี่ห้อพรหมวิหารสี่ได้แก่เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาค่ะรับรองเดินไปไหนๆเสมือนมีสปอตไลท์ส่องมาทางเราอยู่เสมอเลยนะคะ อาจจะฟังแล้วดูแปลกๆค่ะ แต่นี่เป็นคำตอบที่เป็นความจริงของชีวิตค่ะ ถ้าคุณลองฝึกทำใจได้ในหลาย ๆ เรื่อง คุณก็จะมีราศี มีออร่าที่เปล่งประกาย โดยที่เราไม่ต้องไปทำหน้าให้เสียเวลา เปลืองเงินเปลืองทองเลยล่ะค่ะ นำกลับไปคิด นำกลับไปทบทวน เจนจิย้ำอยู่ทุกคลิปอยู่ทุกคลิปเลยนะคะ แล้วคุณจะเกิดปัญญาอย่างแตกฉานค่ะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป ธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิ สวัสดีค่ะ